วันนี้คุณซื้อ อีซูซุ mu-x ได้อะไรบ้าง กระจังหน้า แบ็คโครมใหม่ล่าสุด ล้อลายใหม่ เมทัลลิกเกรย์ขอบ ยี่สิบ สเต็ปเซ็นเซอร์ ฟูลแม็กสีน้ำตาลใหม่ ออกรถ mu-x ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง ครอบครัวอีซูซุส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท อยากได้ต้องจองมา